อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ยังอยู่กับโครงการตราแม่ครัวเมนู4ภาค Creator Challenge ครั้งที่ 2 ในช่วงนี้ครับผมจะนำเมนูของผู้ชนะในแต่ละภาคที่ได้รางวัล Top 3 เงินรางวัล 30,000 บาท มาทำให้คุณผู้ชมได้ดูครับ และในอาทิตย์นี้ครับเป็นเมนูของภาคเหนือของคุณธัญนันท์เวียงศรีมากับเมนูอั่วไก่สมุนไพรหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับทำตัวสมุนไพรกันก่อนเลยครับใส่เครื่องสมุนไพรที่เราโขลกตามสูตรลงไปเลยครับตามด้วยเกลือป่นครับ ปรุงรสน้ำหมักของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับใส่ลงไปเลยครับ2ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มความกลมกล่อมด้วยซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองครับใส่ลงไปเลยครับ1ช้อนโต๊ะ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับอีก1ช้อนโต๊ะครับ คนส่วนผสมกับน้ำซอสให้เข้ากันครับ ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปครับ ผักชีและผักชีฝรั่งซอยครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราเอาไก่ลงไปครับแล้วก็เอาเครื่องสมุนไพรครับทาให้ทั่วตัวไก่ครับ หลังจากนี้ครับเราเอาเครื่องอั่วสมุนไพรครับใส่ไปในตัวไก่ครับ วางไก่ของเราลงไปในถาดเลยครับ เดี๋ยวไปอบกันครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราจะอบด้วยอุณหภูมิ200องศาครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครับ ตอนนี้ไก่ของผมครบ1ชั่วโมงแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูไก่กันครับ ไก่ของเราเหลืองแล้วครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับ เสิร์ฟทั้งตัวแบบนี้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูอั่วไก่สมุนไพรลองทำกันดูนะครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆติดตามข้างล่างนี้เลยครับ